เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนข้าวฟ่าง
เราอยู่ที่
ที่ไหน
รู้ค่ะ
เอาที่ภูเรือ
ที่ภูเรือนะคะทุกคน
โอเคเราอยู่บนยอดเขานะครับก็ มาเที่ยวใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
ไปมีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวเราให้ทุกคนดูกันเลยนะคะ
เดี๋ยวเราห้ามเสียเวลาก่อนเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน บ้านเมืองเต็มดูเขาฟังหมู่บ้านเห็นไหม
เห็นไหมคะทุกคน
น้อย
หมู่บ้านนะคะ
น้อยน้อยตรงนั้นตรงนู้น
เห็นแล้ว
ตรงนู้นนะ ต่อไปนะครับ เขาฟัง ตีอะไรตีทำไม ตีทำไมเดี๋ยว มาเลย เอาไปเก็บไว้เอาไปเก็บไว้แล้วมานี่ โอเคครับก็ บ้าๆบอๆกันเลยทีเดียวเชียวนะครับ มานี่ นี่ครับมันก็จะเป็นป่านะครับเป็นป่าแล้วก็มีคนมาถ่ายรูปมากมายหลายศตวรรษนะ ก็จะมีหมอกลงนะครับบนภูเขาครับหมอกเยอะหนาว หนาวมากนะครับ นู่นครับหมอกครับ
เย็นนะคะทุกคน
ใช่แล้วมันก็มี ก้อนเมฆก้อนเมฆแต่เราไม่เห็นหรอกมันเป็นหมอกก้อนเมฆเท่ากับหมอกก็แหละ คิดว่า โอเคครับ อันนี้ก็จะเป็นอะไรนะดอกไม้
ดอกไม้
ดอกไม้โง่ๆอันหนึ่งครับแล้วก็เกสรของมันนะครับก็ไปที่ต่อไปกันเลย อะไร มีนอนไหม
ดอก ไม่รู้
โอเคครับไปกัน รอยเท้าเหี้ยอะไรก็สร้างไว้เดี๋ยวอ่าน ช้างเหรอ
ไม่ต้องมาพูดเขาบ้างเลย
ช้าง แล้วก็สัตว์กีบ ช้างสัตว์กีบแล้วก็ตัวอะไรบ้าๆบอๆนะครับเขาก็ว่าครับกระสือ ประมาณนี้ครับก็ แล้วก็ต้นสนโง่ๆ นี่ เด็ดมันออกมาดิเขาให้เด็ดไหม
ดอกก็จะเหมือนกับอันนี้นะคะ
รังอะไร ตัวอะไรเพียบเลย รังมดอะ มดอะไรเป็นแบบนั้นไม่รู้อะไม่รู้ว่าตัวอะไรนี่ครับอาจจะไม่เห็นนะครับ
หนูเห็นอยู่
ไม่ได้เปิดแฟลชอะ พี่ไม่ได้เปิดแฟลช โอเคครับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย โอเค